สวัสดีครับ ช่างต๋องพาซ่อมนะครับ จะพามาตรวจเช็คซ่อม เครื่องซักผ้า toshiba นะครับ มันขึ้น code error นะครับ คือ อี สอง สาม นะครับ กดสวิตช์ power เปิดนะครับ แล้วก็ กด start นะครับ พอจะมองเห็นไหมครับ นี่นะครับขึ้น error นะครับ อี สอง สาม นะครับ อ่าเราก็จะมาตรวจเช็คกันนะครับ อี สอง สาม นี้สาเหตุมาจากสวิตช์ประตูนะครับ มีปัญหาหรือว่าหนูกัดสายนะครับ เราก็ ขันน็อตตรงนี้ออกนะครับ ของข้างนะครับ แล้วก็ตบ มาทางนี้นะครับ ตบมาทางด้านขวานะครับ ก็จะเปิดฝาได้นะครับ นี่นะครับ เปิดออกมาเห็นไหมครับ นี่ผู้ร้ายเลยครับ หนูกัดสายตรงสวิตช์นะครับ ประมาณนี้นะครับ